ดาราสาวชื่อดังเข้ายิมฟิตหุ่นโชว์ล่องซิกแพคแฝงความเซ็กซี่ยั่วยั่วงานนี้ทำเอาหนุ่มๆวูบวาบทั้งไอจีบอกได้เลยว่ากลายเป็นสาวอินเตอร์อีกหนึ่งคนที่มีความแซ่บไม่เป็นสองรองใครสำหรับยิปซีคีรติ ที่มาพร้อมกับเสน่ห์น่าค้นหาและไม่ว่าจะมาในลุคไหนๆก็ครองใจหนุ่มๆและแฟนๆกันทั้งประเทศ โดยเฉพาะลุคแซ่บกับบิกินี่ตัวจิ๋วต่างๆที่เธอออกมาโพสต์เสิร์ฟให้แฟนคลับได้กดหัวใจกันอย่างกระหน่ำบอกเลยเธอนั้นไม่เคยทำผิดหวัง อีกทั้งเธอก็มักจะดูแลตัวเองฟิตหุ่นเพื่อสุขภาพอยู่เสมอจนหลายๆคนยกให้เป็นไอดอลในเรื่องการดูแลหุ่นอีกด้วย ฟิตหุ่นเฟิร์มโชว์ซิกแพคยั่วยั่วล่าสุดยิปซีก็ได้ออกมาโพสต์วิดีโอลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นเป็นอีโมจิ ซึ่งภายในวิดีโอนั้นเธอได้ทำการออกกำลังกายทั้งเล่นเวทและการเล่นท่าในวิธีต่างๆ ซึ่งมีเทรนเนอร์เป็นผู้ควบคุมการฟิตในครั้งนี้ โดยเธอมาในลุคสปอร์ตบราสีขาว กับกางเกงเลกกิ้งขาสั้นสำหรับออกกำลังกายสีฟ้า บอกเลยว่ามีวินัยสุดๆ เพราะซิกแพคล่องชัดเต็มตา แถมหุ่นยังลีนเกินต้านจนใครหลายๆคนอิจฉา อีกทั้งยังขอเคล็ดลับจากเธอกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์วิดีโอดังกล่าวออกไป ด้านแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในหุ่นของเธอกันเพียบ อาทิหุ่นสุดยอดมากเลยค่ะ My Idol กะคียิปซีหุ่นดีสุดยอดค่ะ สวยเซ็กซี่ค่ะ อยากหุ่นแบบพี่ยิปสุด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 ชอบหุ่นน้องยิป ชอบหน้าท้อง สวยมากค่ะ เก่งมาก